งมองนาฬิกา หลายปีที่จากบ้านมาใจห่วงหาพี่น้องชาวไทย อยู่ที่ดูไบ เหงาใจห่วงใยพี่น้องคิดถึงก็ได้แต่มองนาฬิกากี่โมงกี่ยาม สุดห้ามหัวใจ
จำไม่ค่อยได้ แต่ไม่แต่ไม่ค่อยแสดงได้
น้ำตาไหลกลั้นไว้ไม่อยู่
ก็เยอะนะ
ประมาณเอา
ชีวิตมันช่างอดสู
ถามว่าเสื้อแดงเยอะไหมผมก็เยอะ
อยู่ที่
อยู่หนองแหนจังหวัดเราเนี่ย
เหลือง เหลืองก็มีปะปลาย
อย่างจังหวัดเราเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดเสื้อแดงไหมไม่ใช่
คิดทอดบ้านแหงอยาก
ก็เยอะนะ
เยอะแต่ว่า
กลับเมืองไทย
ก็มีบางมีผสม ผสมผสาน
อยากกลับมาอยู่ไกลไกลพี่น้องชาวไทยห่วงใย
แต่ถ้าอีสานน่ะหนัก
เสมอ คิดทอดหลายเธอ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
อยู่ใกล้บ้านไง ที่ซันเดย์
อีสานยังคิดทอดหลาย
ที่ขึ้นมาร้องเพลง
ขอบรรยายเป็นเพลงให้ฟัง
ซันเดย์
เลือกตั้งคราวนี้
ที่ขึ้นมาร้องบอกอยู่ใกล้บ้านเนาะ
ขอให้
เสื้อแดงว่าไอ
เลือกพ้รรคเพื่อไทย
มือคีย์บอร์ดเนี่ยเสื้อแดง
ยาวๆมา
ความหวังที่ผมฝากไว้เพื่อพรรคเพื่อไทยสส
ไอ้เขาเป็น เป็นอบตอยู่เนี่ย
เพื่อไทยผมได้บอกสา
อบตอยู่ท่าผานเปล่าวะ
งเรา
น่าจะใช่นะ
มีงานเนี่ยมีดนตรี
อบตอยู่ท่าผาน
ครับสวัสดีปีใหม่
นี่ที่ร้องเพลงแล้วมีดนตรี มีดนตรีให้อะ
นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยทำใจให้บริสุทธิ์หยุดทำบาปกราบพระก่อนนอนขอพรพระ เพื่อจะเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราที่ไหว้พระก่อนนอนนะครับก็ขอฝากไว้ เป็น ความรู้สึกจากหัวใจนะครับในฐานะผมเองนั้นก็ความหนุ่มไม่มีเหลือแล้วนะครับก็อยากแนะนำให้พวกเราลูกหลานทุกคนนะครับ ก่อนนอนไหว้พระและผมเองก็มีสโลแกนเขียนป้ายใหญ่ก็ที่ผมพูดไปแล้วแล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ก็บอกว่าก่อนนอนไหว้พระหรือยังก็ขอฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเราแล้วก็เป็นความที่ เรามีพระอยู่ในหัวใจแล้วเนี่ยจะทำให้หัวใจเรานั้นหรือความรู้สึกหรือความว้าเหว่นั้นมันก็จะเกิดความอบอุ่นขึ้นกับเราเองนะครับขอให้พวกเรานั้นปฏิบัติก่อนพระอาก่อนนอนไหว้พระก่อนแล้วผมเขียนไว้ว่าก่อนนอนไหว้พระหรือยังนะครับผมให้ทางอบตนั้นก็ไปปิด ตามร้านค้าตามลูกบ้านทุกคนนะครับก็ขอฝากไว้นะครับ
บ้านผมยังมีนะ
ก็เข้าเรื่องนะครับว่า
แก้วหนึ่งเลยเหรอ
ในวันนี้ก็เป็นที่น่าปลื้มใจกับเจ้าภาพที่มีเพื่อนหลายๆตำบลนะครับโดยเฉพาะตำบลดงน้อยของเราก็มากันเยอะแล้วก็ ตำบลอื่น อำเภออื่นจังหวัดอื่นก็มีมากันนะครับก็ถือว่า
เนี่ย เครื่องเทศมันแรงร้อนเลยนะ เครื่องเทศอ่ะ
ทางเจ้าภาพนั้นก็เป็นบุคคลที่ มี ความ เชื่อถือได้ทำให้มีเพื่อนมีพี่น้องมีญาติทั้งหลายที่มาร่วมงานการแสดง
แน่ ข้าวไปใกล้ๆเลยนะ
ความรู้สึกแล้วก็
โต๊ะที่ไหน ที่โบ
มาแสดงความยินดีกับพ่อนาคกับการบวชลูกในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัว ของเราชาวพุทธนะครับเมื่อมีลูกชายก็หวังว่าจะได้บวชนะครับแล้วเมื่อถึงวันบวช